ธรรมดาเห่าเหรอครับ
เอ้ยทำไมงั้นอ่ะ ทำไมไม่เห่าเนี่ย
อันนี้อย่างนี้เขาเป็นมานานยังครับเสียงขู่ feel เนี้ยครับ ตาแข็งนะ
เขากัดเลยนะครูเอก
อัน กัดเลยเหรอ ได้เลือด
เขาทะนุถนอม
อันนี้รู้ไหมว่าเขาทำอะไรผม รู้ไหมให้เดาให้เดาคุณนันเดาคุณ
ข่มเหรอ
ใช่ข่มแล้วล็อกขาซึ่ง
แล้วเรียกเขาดุมากจนมีอีกอาทิตย์ที่สามเพื่อนแน็กมาเยี่ยมค่ะสามคน
ครับ
เขาขู่เลยขู่เสร็จแล้วคือเขาไม่ชอบให้มายุ่งกับหน้าเขาเป็นคนห่วงตัวมากขู่ขู่ขู่ปุ๊บไอ้เพื่อนน้ำเล่นหมาไม่เป็นไง
กัดเหรอครับ อ่าฮะ
ขู่แล้วไม่ยอมเอามือออกงับเลยก็เป็นรอยฟันอะ
เริ่มลงเขี้ยวปลายๆแล้ว
นิดนึง
เนี่ยเดี๋ยวต่อจังหวะนี้เลย คุณนัทนั่งเลย อาจจะสังเกตนะผมแทบไม่ได้ออกแรงนะผมจับแค่เฉยๆและสายทำงานก็ต่อเมื่อเขางี่เง่านะ ใช่ไม่เป็นไรให้เขามีภาพจำใหม่ว่าเขาว่าไม่ได้เก่งที่สุดในโลกครับ ผมว่าเวลาเขาเห่าอ่ะส่วนมากคนก็จะถอยหนีเขาก็เลยมีความมั่นใจผิดๆนะ นั่งหมอบไป defense เห็นไหม คือจะเห็นว่าเขาเวลาเขาอาละวาดครับเขาอาละวาดด้วยความเคยชิน และเนี่ยผมยังไม่เดิน leader walk เลยนะแต่ผมแค่ยืน balance stay still ตอนนี้น้องหมาจะหยุด เห็นไหม ถ้าสมมติว่าเขางี่เง่าจริง born to be จริงครับมันไม่มีทางหยุดอ่ะและนี่คือถามว่าตอนจังหวะที่เขางี่เง่าเนี่ยอาจจะดูว่าใช้เวลาแค่20วิ30วิเนี่ยมันดูรุนแรงมันดูนานแต่จริงๆแล้วมันใช้เวลาแค่20วิเองอะน้องชี้นำเขาเต็มๆเลยนะผมก็เดินอย่างที่ผมทำนะครับคือเดินนะครับไม่ต้องรีบ เพราะว่าผมแค่ต้องการให้เขารู้สึกว่าเขาคิดตามแล้วก็เดินตามผมแค่นั้นลูกผมอยู่นี่ปึ๊บแต่ว่าจัดให้ดีครับสมมติ เวลาเราอยู่เนี้ยเราก็จะใช้ปลายเท้าเราเป็นหลักเนี่ยนั่งหมอบไว้ defense ร่วมมือ100 75 50คอย เก่งมาก response ยกหน้ามอง คอย เวลาเราไปอย่างนี้ครับก้าวเดียว เก่งมากอันนี้คือเราโยน good attention ลงไป คอยเวลามองหน้านะ จะเห็นมองเห็นไหม เก่งมาก เห็นไหมคอย เก่งมาก คอย เธอปล่อยโอกาสให้เขาหนีนะเก่งมากคอย หู เก่งมากคอย เห็นไหมครับ สติเขาดีนะ เก่งมากคอย เก่งมากคอย คอย มาเร็วมา Come on อีนี่หยิ่งมากอ่ะ
เฮ้ยมากเลยอะ
คือมันเพลิดเพลินแต่ว่ามันไม่คอยตามอ่ะ ทำไม ป้องแนวป้องแนวเห็นไหม คือกลายเป็นว่าคือเขาเห่าด้วยความน่ากลัวครับแต่พอเขาจริงๆอ่ะป้องแนวป้องแนวก็หยุด เพราะว่าตอนนี้เขากำลังสุ่มดูว่าเนี่ยฉันไม่ชอบใจนะสมมติเราไม่เขาไม่ชอบใจครับเรามีหน้าที่แค่ปฏิเสธครับแต่อย่าไปดุต่อถ้าสมมติเขาทำอย่างนี้เราดุต่อครับแล้วน้องหมาเอออเองว่ามันทำได้อะมันจะยิ่งทำบ่อย ธรรมดาเขาสั่งนั่งได้ไหม
ได้ค่ะ
นั่งเองเลยเหรอ
เออไม่ได้สั่ง
เก่งมากครับนั่งลงครับนั่งลงครับ นั่งลงครับ ไม่ต้องขู่ไม่กลัว
เอ้ยนั่ง
นั่งลงตึ้งตึ้งตึ้งเดี๋ยวสินั่ง
เอ้ยนั่ง
ตึ้ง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  ตึ้ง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  ไม่กลัว ตึ้ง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 ไอ้เย่ สมมติเป็นอย่างนี้ปุ๊บครับสิ่งที่เราทำนะเวลาเขาทำผิดปุ๊บเราให้เขาคิดจากซ้ายมือ ถ้าเป็นระบบของผมนะซ้ายมือผิดปุ๊บซ้ายมือไม่ล้ำหน้าถามมันเกิดจากอะไรจังหวะหนึ่งจังหวะหนึ่งคือเขาอะต้องมีสิทธิ์แค่อยู่ด้านซ้ายที่อยู่ในสายจูงพอเขาทำผิดเนี่ยแล้วเราไม่อยากเดินเนี่ยเราก็จับแค่อยู่ซ้ายให้เขารู้ว่านี่คือเข้าระบบละงี่เง่าเหรอเก่งมากคอย
อืม
แล้วก็นับ5 1 2 3 4 5เช็คว่าสิ่งที่เราใส่ไปเขายอมรับมีสติไหมถ้าใช่เกิน5วิเก่งมากเดซี่ อันนี้ผมจะเรียกว่าส่วนของการใช้ชีวิตเนาะการใช้ชีวิตคือบางทีครับเดซี่อาจจะไม่ต้องทำอะไรเราแรกสมมติคุณพ่อนั่งหรือ คุณเจ้าของนั่งปกติแล้วรู้สึกว่าเดซี่อ่ะ moment นี้เราชอบ เราอยาก bookmark ครับเราโยน good attention ลงไปเลยเดซี่เก่งมากแล้วแค่นี้ เพราะมุดเราสอน leader walk ครับเดซี่ต้องคิดตลอดเวลาว่ามันต้องทำอะไรคราวนี้สมองมันจะเป็นแบบ open mind คือคิดต่อเนื่องแต่ถ้าเป็นการสั่งอย่างเช่นเดซี่นั่งคอยหมอบคอยคอยมันจะเป็น closed mind closed mind คือเดซี่ทำหน้าที่แล้วคือเชื่อเราแต่มันจะไม่รู้สถานการณ์ต่อไปว่าแล้วมันจะทำอะไรได้ อยู่ๆเราอยากจะข่มโดยที่อยากให้เดซี่ยอมรับครับเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรนะเห็นนอนงี้ปุ๊บให้เราเดินข้ามตัวมันทีครับ ข้ามเล่น แต่ถ้าข้ามแล้วเขาลุกอันนี้คือความไม่ไว้ใจ
อืม
สมมติเราไม่อยากจะให้เดซี่สั่งอะไรเขาเยอะครับเวลาอยู่ในสายปุ๊บก็อยู่ซ้ายแล้วเช็คดูว่านั่งหมอบแล้ว defense ไหม แต่ไอการกระทำอย่างเงี้ยครับมันต้องเริ่มจากการที่เราจ้ำจังหวะ1 2 3น้องหมาตอบ4ก็คือ leader walk ก่อน
อืม
คือเหมือนเรามี symbol ซึ่งกันและกันว่าเฮ้ยถ้าเป็นผมเมื่อกี้ผมทำแล้วสมมติทำอย่างเงี้ยคือต้องเข้าระบบนะแล้วเขาก็จะเริ่มคิดว่าอ๋อถ้าอยู่กับผม limit ที่ทำได้คืออยู่ซีกซ้าย ถ้านั่งหรือหมอบปุ๊บเนี่ยผมจะแทบไม่ทำอะไรเขา แต่เวลาเขาจับหัวเขาเขาอารมณ์เปลี่ยนมากนะ
ใช่ค่ะ
เขาดูโกรธมากนะ
เขาไม่ชอบให้จับตัวเนาะ
เก่งมาก แต่นี่ยังดีนะพอเริ่มชมแล้วไม่มีเสียงขู่
เราได้ขู่
เก่งมาก เหมือนงงอ่ะ เก่งมาก เก่งมาก เดซี่ขมาเล่มมามอน ตายังไม่ปลดล็อกนะตาแบบงงๆว่าไอ้นี่จะทำอะไรได้อ่ะสมมติเขาลุกไงครับแล้วก็ที่อยู่ซ้าย
อืม
ให้เขารู้ limit ถ้ามุดสุ่มลองว่าเอ้ยสัก 10% ไปข้างหน้าได้ไหมแล้วก็แค่ไม่ต้องบอกเขาเราแค่ดึงซ้ายอยู่ในท่านั่งได้หมดนะครับขออยู่ในซีกซ้ายระดับเดียวกับเรา เฮ้ยยังไม่ได้อนุญาตเลยลูกขา เก่งมากเนี่ยครับเวลาเขาทำอะไรดีปุ๊บแล้วก็โยน good attention ลงไป เพราะว่าส่วนมากเวลาเลี้ยงน้องหมาเนี่ยเราเวลาเราอ่านเจอหรือเราเข้าใจในตามธรรมชาติของเราครับ มันทำผิดแล้วเราก็สนใจมันทีมันจะเป็น bad intention บางทีน้องหมาไม่อยากทำนะแต่มันรู้สึกว่าไม่มีใครยุ่งกับมันไปสักชั่วโมงเนี่ยไปเอาอย่างสมมติเฉยนะไปเอากระดาษทิชชู่มาเล่น เห็นปุ๊บเดซี่ทำอะไรสมมตินะ คราวนี้เวลามันว่างๆไม่มีอะไรทำครับมันจะไปหากระดาษทิชชู่มาเล่น นี่คือ bad intention
อืมเพราะว่าเราอยากให้เราเรียก
สนใจใช่แต่เขาไม่รู้ความหมายว่าทำแบบนี้แล้วเราไม่ชอบแต่เขารู้อย่างเดียวว่าถ้าทำอันเนี้ยปุ๊บต้องมีคนสนใจไม่ใครสักคนอ่ะ แต่คราวนี้เราจะ good attention คือนั่งนั่งอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกชอบนู้นผมชอบปุ๊บนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยนาทีสองนาทีแล้วผมชอบเดซี่เก่งมาก ถามว่าเราเช็คอะไรเช็คจากเสียงสูงกับ response ครับ response ของเขาเนี่ยมันต้องยกหน้ามองนะคือมันต้องมาทางหน้านะแต่ถ้าว่าเดซี่เขาทำอย่างเงี้ยครับแล้วก็มองด้วยตา
เออ
ไอ้อย่างเงี้ยแสดงว่า mindset หรือวิธีคิดเขารู้สึกว่าเขาเป็น boss แล้วมอง minion เดินไปเดินมาห้องน้ำเหรอไปไหนกันออกข้างนอกอ่ะแต่เมื่อไรกันที่ปลดล็อกปุ๊บเวลามองครับมันต้องมองเหมือนมอนิเตอร์ทั้งหัวครับ เมื่อเราเก็บทุนเรื่อง leader walk ไว้แล้วอะครับเวลาที่เขาไปข้างนอกเนี่ยเขาจะปิดการมอง
อืม อืม
มันจะไม่โวยวายแต่แรก
อืม
เดซี่
อืม
ธรรมดาก็แสดงว่าจับได้กันหมดอะแต่แล้วแต่อารมณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยไว้ใจคนอื่นถ้าในที่บ้านจับได้หมดจับเล่นอะไรได้หมดแต่พอในสังเกตเขาไปเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยเขาก็นั่งบนตักอะไรของเขาอะแต่พอเพื่อนลูบ ไม่รู้เขาลูบยังไงแต่บางทีก็มีขู่ ขนาดพี่ที่
เนี่ยเริ่มไว้ใจแล้ว
เทรนยังขู่เลยแต่ให้ลูบสักพักหนึ่งสักพักหนึ่ง
ก็จะโกรธเหรอ
แล้วก็ขู่ใหม่
เนี่ยเริ่มไว้ใจแล้วนะไม่
อึ๊บ เก่งมาก เอาไป เก่งมากครับ มา อุ้มหน่อยเก่งมาก
ถูก
ขู่เราก็อย่าไปสั่งคืออย่าไปมีอาการไม่เสถียรนะ ไม่งั้นเขาจะเข้าใจว่าขู่กลัวระวัง
นิดนึงเดียว
1 2 3 4 5เดซี่ไปเก่งมากครับ ไอ้เข้าขาเข้าขาเอายกขาออกสิ อุ๊บ เก่งมาก
อันนี้ยังดมดมอยู่หรือเปล่าคะ
ยังคงอยู่
อ๋อ
ยังเหมือนสงสัยอะ
สงสัย
สงสัยไม่ชอบใจ ขอมือหน่อยได้ไหม เก่งมากก็ได้นี่นะ ข้างโน้นขอมือ ขอหน่อยเร็วขอมือ
ขอมือ
ขอมือมา วางแตะดิเก่งก็ได้เนี่ยชอบ skill ดี อันนี้ผมไม่ได้เถียงเลยนะ
มีการ มีการคิดก่อน
คิดก่อนว่าให้มันดีไหมก็อย่างที่บอกคือเวลาเราสอน leader walk ไปครับคือเราเปิด open mind เขาเห็นภาพแล้วคราวนี้สิ่งที่เราต้องการ support ทั้งวันก็คือเนี่ยจังหวะหนึ่ง คือเวลาเขายื่นมือมาห้ามไปรับ
อืม
มันอาจจะดูฉลาดเนาะแบบยื่นมือมาอ้าวรับให้มือเหรอลูกอะไรเงี้ยถ้าเมื่อเราให้มือเหรอลูกปุ๊บเราเป็นจังหวะสองครับน้องหมาจะอไปเองทั้งวันว่าอ๋อวันนี้ก็ข่มได้ละ เวลาจะทำอะไรกับน้องหมาครับให้พยายามเป็นจังหวะหนึ่งเราเริ่มจากจังหวะ1 2 3น้องหมาตอบ4นะครับ เดินกลับมาช้าๆไม่ต้องเร่งแข่งกับเขานะเดินตามความเร็วของเราเพราะเราต้องการให้น้องหมาปรับตัวเข้าหาเราโอเคแล้วหยุดซ้ายมือให้น้องหมาหยุดซ้ายมือซ้ายแล้วหย่อน ซ้ายแล้วหย่อน ซ้ายแล้วหย่อน กัดขาทับเท้าเกลือกันข่มนะ ซ้ายแล้วหย่อนเบาๆ standby จังหวะ4 2คุณแนทสั่งคอยด้านข้างครับคอย
คอย
ขยับ response กลับแล้วชมสูงเป็นจังหวะนะไม่ต้องรีบนะคอยด้านหลังครับคอยค่อยๆก้าว
เก่งมาก คอย
กลับ ชม
เก่งมาก
คอยด้านหน้า
คอย
เป็นจังหวะนะถูก กลับ ชม
เก่งมาก
คอยเดินวนครับ
คอย
เดินวนรอบตัวเขาเลยถูก สายอย่าตึงนะดีครับ ชมถึงสูงเก่งแม่
เก่งมาก
ลูบหัวสองที่เป็น symbol 1 2โอเค เฮ้ย มองไหมมอง แต่มีเสียงกูปะ มีไหมไม่มี ไม่มีแสดงว่าผ่านอันนี้คือความไว้ใจแต่อย่างที่บอกคือตอนนี้เขาสู้ความเคยชินเขาว่า เช็ค
มองหน้า
มองหน้ามองหน้าถ้ามองหน้าอย่างนี้นะแล้วเขาเริ่มต้นดีชอบมองหน้าเราอย่าไปชมให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อกี้มีอะไรเห็นปะวนลูปหมอบ นอนต่อได้ ดูครูไหม